ก็ต้องบอกว่านวัตกรรมก็น่าสนใจในราคาที่เข้าถึงได้ของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติที่ได้เหมือนเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ไม่มีโอกาสมาดูการเปิดตัวนวัตกรรมแบบนี้ครับอย่างแบบว่าเห็นมันมีแบบว่าจอใหญ่จอใหเหมือนกับเล่นเกมแล้วอ๋อใช่ใช่ใช่คือเล่นเกมก็ส่วนหนึ่งแต่เราเป็นคนชอบดูหนังดูรายการอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นการที่มันมีจอใหญ่เนี่ยมันก็จะ ค่อนข้างสะดวกค่อนข้างได้อัดทาร์มากกว่าโทรศัพท์ที่จอเล็กอะไรนะครับเราก็ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วครับแล้ก็คือได้การตนดต่อสื่อสารด้วยอืมครับอย่างนี้ราคาราคาแบบคนที่สนใจเนาะคนรุ่นใหม่อไรนี้ได้ครับก็คนรุ่นใหม่ที่สนใจนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจเพราะว่าราคาไม่ได้สูงจนเกินไปทุกคนสามารถเข้าถึงได้จับต้องได้อะไรเงี้ยครับก็อยากให้ซีเน็กเป็นแบรนด์อยู่ในหนึ่งในช้อยของทุกคนแล้วกันครับตอนนี้เราดังของเรา ก็ก็ถือเป็นก้าที่ดีครับเป็นก้าความสำเร็จก้าแรกที่ดีก็ก็ก็ต้องขอบคุณหลายภาคส่วนมากๆทั้งพี่ๆสื่อเองแล้วก็เพื่อนร่วมงานแล้วก็แฟนคลับด้วยครับที่ช่วยกันแบบสนับสนุนเราให้เรามาถึงตรงนี้ได้ครับจริงๆวังตัวลำบากขึ้นไหมครับตอนนี้แบบรู้สึกแบบสั่งงานเหมือนก้ากระโดดเออก็ลำบากขึ้นไหมก็ไม่นะครับผมก็ทําตัวเหมือนเดิมนี่แหละแต่ก็เราก็จะเห็นผู้คนที่มาสนใจเรามากขึ้นเท่านั้นเอง ก็ก็ก so so uh, uh, ็เป right. really ็นเรื่องที่ดีสําหรับสายงานเราในอาชีพนี้อะไรเงี้ยก็มองเป็นเรื่องที่ดีไม่ได้มองว่ามันจะลําบากอะไรกับชีวิตเราขนาดนั้นก็สบายตั้องดูอะไรยเงี้ยมันมันอะเริ่เออกระแสอะไรนี่ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะของเรากระแสมาถึงทางจับตาเราอ๋อก็ดีเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนจับตาขึ้นก็ดีถ้าเราไม่ทําอะไรผิดนะถ้าเรามีมีคอนเทนต์หรือมีอะไรที่จะปล่อยมันก็ดีเพราะว่ามีคนเขารอรอเสพผลงานเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นละครหรือจะเป็นรายการ YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่ของเราเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องที่ดี ทาให้เราบบสงผานออกมาเรื่อยๆหรือเปล่าครับเหมือนกันเออผมไม่ได้กดดันนะใช่ใช่ใช่ผมผมกลับรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเพราะว่าถ้ามองว่าเราเป็นศิลปินคนหนึ่งแล้วเราผลงานเรามีคนรอเสพผมว่ามันมีความสุขมากนะในมุมผมนะผมรู้สึกว่ารู้สึกดีอะที่แบบมีคนรอผลงานเรามีคนรอเสพอะไรก็ตามที่เป็นตัวเราออกมาอยู่มันเหมือนเป็นความสุขของศิลปินอะที่ทําอะไรออกมาแล้วมีคนเสพมากกว่าที่เราจะทําออกมาแล้วไม่มีคนดู อ๋อใช่ครับวันนั้นไปก็ตกใจมากพึ่ง <c oughs> ต<ก>รงค,คือ <c oughs> มีแฟนลับมาแต่ว่าไม่เคยมาเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยอันนั้นคือเยอะมากเหมือนขายบัตรคอนเสิร์ตอะไรเลยเราลงมาเราก็ตกใจเราได้ยินพี่ๆเอพูดแล้วแหละว่ามีคนมารอยเยอะแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณเขาขอบคุณมากรู้สึกว่าอีกอย่างแฟนลับมาไปรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแบบพูดรู้เรื่องแบบไม่ไม่ไม่น่ารำคาญไม่งองแงงอะไรเงี้ยเราก็พยายาม treat ทุกคนเท่าเกันเหมือนเป็นเพื่อนกันเราจะบอกเสมอว่าเออทุกคนเป็นเพื่อนกันนะ ทุกคนมาที่นี่เราอยากให้ทุกคนสนิทกันอุยอยากให้ทุกคนสนิทกันรู้จักกันอะไรเงี้ยเพราะว่าพอเรามองเข้าไปเห็นแฟนคลับเขาไมา่เล่าให้เราฟังว่าเนี่ยตอนแรกไม่รู้จักกันเลยแต่ว่าก็ทักมาคุยด้วยกันบ่อยๆคุยเรื่องเราจนเริ่มสนิทกันเป็นเพื่อนกันเราได้อ่านข้อความอะไรงงี้เราก็รู้สึกดีเหมือนเราเป็นสะพานเชื่อมให้เขาแบบเกิดวิจาภาพดีๆต่อกันได้อะไรเงี้ยครับไมปมูที่ไหนบ้างหรือเปล่ายเอ่อไม่มูนะครับผมเพิ่งลาออกจากศาสนาพุทธเมื่อามสเดือนก่อนนี้ใช่ครับ ใช่ประมาณปีปีที่ผ่านมาไม่เกิดอะไรขึ้นครับผมแค่รู้สึกว่าผมอยากลองเลือกเองดูเฉย mm hmm. เพราะว่าตอนเราศาสนานี้เราไม่ได้เลือกเองเราเกิดมาแล้วเราก็เป็นเลยอ่างเงี hmm. ้ยเราก็เลยลองไปศึกษาดูแล้วก็สุดท้ายว่าเราก็ออก mm hmm. เป็นคริสเตียนครับเาศึกษานคริสเตียนเราก็รู้สึกว่ามันชอบครับรู้สึกว่ามันใช่เราก็เลยลองศึกษาแล้วก็ลองนักสือดูแต่ท mm ี่ต้องขออนุญาตนะแบบไม่นะครับบ้านผมค่อนข้างอิสระมากๆ ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วที่แบบเราจะลาออกไอ้น,นี้ไปเข้าวัน,นนั้นอะไรเขาก็ตามใจลูกเอาที่ลูกว่าดีอะไรกัจะคอยแนะนำทางทางใช่ก็เปลี่ยนประชาชนเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใช่ครับว่างก็จะไปอ,อ,อินมากกว่า,าไหมใช่ใช่ผมค่อนข้างชอบคอนเซ็ปต์ของศาสนาเขาอะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันดูมีความจิตวิทยาหน่อยๆด้วยดูเป็นเรื่องที่แบบ ไม่นับเรื่องไบเบิลนะครับนับแค่เรื่องแบบการสารภาพบาปอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องที่ดีต่อสภาพจิตใจเราเราชอบมากเลยคอนเซ็ปต์นี้แต่เม่อไหร่ถามนนึงตอนแรกเขาบอกว่าถ้าเกิดหมดได้สามห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่เราจะตัดแคมป์นิดเดียวตอนนี้เกินละผมคุยเองเมื่อก่อนมางานนี้ก็เอ่อยังไม่ได้คอนเฟิร์มว่าวันไหนเดือนไหนที่ไหนหรือว่าอะไรยังไงแล้วกันครับแต่ว่าเดี๋ยวอีกสัก3-4วันนี้จะมีประชุมจริงจังเรื่องนิดเดียวแล้วครับ เอ่อความจริงก็คิดเลยว่าไม่จะถึงแต่ถ้าบอกว่าชัวเดี๋ยวจะดูมั่นหน้าไปหน่อยแต่ว่าแต่ว่าเราเชื่อว่าแฟนบเราทําได้อยู่แล้วเราไม่ได้ขอเวอร์หรอกอะไรเงี้ยแต่เราก็นั่นแหละความจริงเราอยากจะจัดอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่เป็นแฟนมีของห้าไปเอกแล้วครับเรารู้สึกว่าเราอยากจัดอยู่แล้วแล้วเราก็เลยลองไปคุยกับที่ช่องดูว่าเราเราอยากทานะเ้ขาก็ยินดีสนับสนุนเต็มที่ก็คิดว่าน่าจะภายในเดือนสเดือนนี้ไม่เกินคิดว่าไม่น่าเกินเดือนสิงหาหมายถึงว่าไม่ไม่ไปถึงกันยาครับไม่อยู่ในช่วงไม่เกินเดือน ประมาณนั้นเดินหน้าใช่ตอนมีแพลนในหัวหรือยังคะว่าเราจะทำอะไรบ้างคราวี่เป็นโชว์เดี่ยวก็ยังไม่ได้เคาะออกมาว่าจะทำอะไรแบบไหนบ้างแต่ว่าก็เมื่อวานก็แอบไปดูคอนเสิร์ตของค่ายอื่นมาแล้วก็ดูเป็นแนวทางอะไรครับแล้วก็ดูไว้ใช่เมื่อวานเป็นคอนเสิร์ตบล็อกมิวสิกผมก็มีโอกาสได้เข้าไปดูแล้วก็ดูเก็บเกี่ยวมานิดหน่อยเผื่อว่าเราจะขโมยบางอย่างมาใช้บ้าง ยังไม่ได้เคขอ,เ,อเป็นใครครับแต่ว่าคิดว่าควรจะต้องมีเขาอยากอยากทำอย่างนั้นอยากให้มีเพื่อนๆศิลปินคนอื่นเข้ามาแจมด้วยคนมาเป็นเป็นเป็นเกสน,นิดหน่อยอะไรเี้ยนี่ามว่าเกีงานมันจะขนาดไหนคะใหญ่ตอนนี้แฟนของเราเยอะมากเลยนะต้องรอซาวเสียงก่อนครับว่าจะขนาดไหนเพราะตอนนี้เรื่องที่ติดก็คือเรื่องสถานที่ด้วยเราไม่รู้ว่าคนที่จะมาจริงๆเนี่ยกี่คน <S <S ก็คิดว่าถ้าถ้าแบบไม่ได้เยอะมากก็อาจจะจัดที่เดิมที่เคยจัดภาพระเอกเป็นของผมคนเดียวเลยแต่ถ้าถ้าผลตอบรับมันดีมันเยอะก็อาจจะต้องไปที่อื่นที่มันใหญ่กว่านี้ ต้องรอดูก่อนรอดูก่อน,อน,อนใช่ครับเดี๋ยวเราประชุม3าวันนี้น่าจะรู้เรื่องแล้วครับมนตอนนี้เราคิดว่าประสบความสำเร็จหรือยังไงยังครับยังครับนี่มัน,นมันไปอีกมันยังห่างไกลคราว่าประสบความสำเร็จของผมมากไกลมากมากรา,ราจริงๆเราตั้งเป้าเป้าหมายชีวิตแบบความประสบความสำเร็จของเราไว้ไที่ไหนโอ้ประสบความสำเร็จของผมคือบ้านหรือไงไม่ครับประสบความสำเร็จของผมคือผมไม่ต้องทำงานแล้วแล้วก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็สบายแลครอบครัวแล้วแผนกเกษียณอายุของผใช่ครับประสบความสำเร็จคือเกษียณอายุสัก35 แล้วก็นอนอยู่บ้านไม่อดตายทั้งครอบครัวก็พอแล้วตอนนี้คือวางแผนทางการเงินไว้แล้วนะครับครับก็เอาตรงมันก็อีกไกลครับแค่นี้มันยังไม่เรียกว่าสําเร็จหรอกครับการที่มันจะขึ้นมาอย่างนี้มันก็ไม่ง่ายแต่พอมันทําได้แล้วสิ่งที่ยากกว่าก็คือการรักษามันไว้ต่างหากที่ยากกว่าแบบยากกว่ามากๆคนละเรื่องเลยจริงๆใช่แล้วก็เราก็อย่าไปคิดมากเราก็ทาตามงานของเราทำพอตอนนี้เราเริ่มสนุกแล้วก็มีความสุขกับการทํางานของเรามากๆแล้วเราก็แค่เอนจอยมันต่อไปเราสนุกคนดูก็สนุกผมเชื่อคำนี้ตลอด ก็มีเรื่อยๆแบบแบบเรื่อยๆจริงๆครับน่าจะเยอะสุดในชีวิตแล้วครับช่วงนี้ไม่ถึงครับอาจจะแบบห้าในเจ็ดวันอาจจะมีสักห้าวันแต่บางวันก็จะหลายงานก็ก็ก็ขึ้นครับก็เพิ่มขึ้นนะครับใช่มันก็ใช่ราบสมควรนะสมควรก็ไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นก็ตามสมควรจ้างได้นะขอบคุณครับ